สรุปราคาผักวันนี้วันที่11พฤษภาคม2568ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาด4มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกร,รัมละ24บาทกวางตุ้งดอกกิโลกร,รัมละ24บาทกลัมปรีแตงผลกิโลกร,รัมละ20บาทกลัมปรีม่วงกิโลกร,รัมละ30บาทกลัมดอกกิโลกร,รัมละ20บาท กระลำปลีเขียวกิโลกรัมละ6บาทกละลำปลีหัวใจกิโลกรัมละ25บาทคณะต้นกิโลกรัมละ12บาทคณะยอดกิโลกรัมละ16บาทคณะฮ่องกงกิโลกรัมละ60บาทผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ1 4บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ12บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ30บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ50บาทผักกาดส้อยกิโลกรัมละ50บาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ40บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ12บาทผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอกิโลกรัมละ80บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ90บาทต้นหอมกิโลกรัมละ50บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ50บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ70บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ60บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ36บาทรากผักชีกิโลกรัมละ80บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ50บาทใบกะเพรากิโลกรัมละ30บาทใบโหระพากิโลกรัมละ40บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ30บาทใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ40บาทใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ100บาทดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ70บาทดอกหอมกิโลกรัมละ70บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ50บาทใบชาพลูกิโลกรัมละ40บาทต้นตะไคร้กิโลกรัมละ26บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกรัมละ40บาทข่าอ่อนกิโลกรัมละ50บาทข่าแก่กิโลกรัมละ35บาทขิงซอยกิโลกรัมละ30บาทขิงแก่กิโลกรัมละ30บาทขิงแก่กิโลกรัมละ70บาทพริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ170บาทพริกกระเหลียงกิโลกรัมละ80บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ30บาทพริกกินดาแดงกิโลกรัมละ50บาท พริกซเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกซเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ60บาทพริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ60บาทพริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ20บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ40บาทพริกยำแดงพริกยำเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ45บาทพริกหยวกกิโลกรัมละ30บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานแดงกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ70บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ60บาทพริกขี้หนูยอดสวนแห้งกิโลกรัมละ250บาทพริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ250บาทถั่วฝักยาวร่วงกิโลกรัมละ50บาทถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ45บาทถั่วฟูกิโลกรัมละ90บาทถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ60บาท ั่วงอกิโลกรัมละ20บาทลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ26บาทบวบงูกิโลกรัมละ44บาทบวบหอมกิโลกรัมละ22บาทบวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ18บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ20บาทชะอมกรัมละ15บาทดอกแครกิโลกรัมละ30บาทฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ6บาทฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ7บาทมะระขี้นกกิโลกรัมละ20บาทมระจีนกิโลกรัมละ24บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ50บาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ30บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ40บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ32บาทมะเขือลายกิโลกรัมละ30บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ20บาทมะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ14บาทมะเขือไข่เตากิโลกรัมละ40บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ26บาทมะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ50บาทมะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ12บาท ะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ70บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ12บาทมะเขือเทศเนื้อทอแดงกิโลกรัมละ16บาทมะละกอดิบกิโลกรัมละ7บาทมะละกอฮอนแลนด์กิโลกรัมละ28บาทแตงกวากลางกิโลกรัมละ20บาทแตงกวาออนกิโลกรัมละ26บาทแตงร้านกิโลกรัมละ18บาทฟักทองทองอัมพยกิโลกรัมละ24บาทฟักทองลายกิโลกรัมละ18บาทฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ24บาท ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ24บาทแตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ24บาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละ12บาทข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ60บาทผักกระเฉดมัดใหญ่มัละ300บาทดอกสดิดกิโลกรัมละ5 150บาทผักหวานบ้านกิโลกรัมละ150บาทผักหวานป่ากิโลกรัมละ90บาทผักยอดผักปลางกิโลกรัมละ7บาทสายบัวล่อกิโลกรัมละ16บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ120บาทหัวไชเท้ากิโลกรัมละ12บาทหอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ45บาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ90บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ24บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ45บาทเห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ60บาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ65บาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ100บาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ130บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ2.5บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ4.1บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ6.1บาทเห็ดกระด้านกิโลกรัมละ150บาทเห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ130บาทเห็ดหอมสดกิโลกรัมละ120บาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ50บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50บาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ40บาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ18บาทหน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ14บาทหน่อไม้ไผ่ดองกิโลกรัมละ30บาทข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ12บถึงบาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ16บถึงบาทเผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60สบถึงบาทกล้วยนำว้าขาวนวนเบอร์เลขวีละ15บาทกล้วยนำว้าขาวนวนเบอร์กลางวีละ20บาทกล้วยนำว้าขาวนวนเบอร์ใหญ่วีละ60บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก350บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์กลาง400บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่650บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กวีละ20บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางวีละ35บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่วีละ50บาทจบการรายงานสรุปราคาผักครับวันนี้ก็จะมาอิเคราะห์ราคาของ ผักชีไทยนะครับย้อนหลังไป1ปีนะครับผมนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับปีหกเจ็นะครับราคาผักชีไทยนะครับจะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับต้นเดือนต้นเดือนเมษายนนะครับก็จะปรับขึ้นนะครับโดยเมื่อปีที่แล้วนะครับสถิติสูงสุด เริ่มปรับขึ้นเมื่อเดือนเมษายนนี้ก็ร้อยเกือบ200บาทเลยทีเดียวนะครับประมาณ1 8 0 190บาทนะครับต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนอพฤษภาคมนะครับก็สูงสุดเลยทีเดียวนะครับองร้200บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับบางแห่งเนี่ยก็น่าจะสูงถึง 250ถึง300บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับแล้วอพอเดือนมิถุนายนก็ค่อยๆปรับลดลงไปนะครับนะครับโดยเดือนมิถุนายนนี่ราคาสูงสุดก็เจะอ,อยู่ที่ประมาณ120-30บาทนะครับต่อกิโลกรัมไปเริ่มปรับขึ้นอีกประมาณเดือนสิงหาคมนะครับก็รอย ห0าบถึง60บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ไปสูงสุดนะครับไปสูงสุดอยู่ที่เดือนกันยายนนะครับอ่า220บถึง230าบาทต่อกิโลกรัมนะครับนะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยคอยปรับลงนะครับไปสู่สภาวะปกตินะครับก็คือประมาณ80บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สรุปก็คือนะครับราคาผักชีไทยอาจจะเริ่มปรับขึ้นนะครับในเดือนมีสายนนะครับแล้วก็ไปสูงสุดที่เดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับลดลงนะครับแล้วก็จะไปปรับขึ้นอีกในเดือนสิงหาคมนะครับ ก็จะสูงถึง200กว่าบาทเลยนะครับต่อกิโลกรัมนะครับนี่คือสถิติเมื่อปีที่แล้วนะครับของผักชีไทยนะครับท่านใดสนใจกอ็อยากจะปลูกหรือว่าปลูกอยู่แล้วก็อลองลองบริหารจัดการดูนะครับว่า,าจะทำยังไงให้มีผักชีไทยนะครับออกในช่วงนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ สภาพสภาวะอากาศนะครับไม่ค่อยเอื้อมหน่วยนะครับอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับวันหนึ่งสามฤดูเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีพวกเพลี้ยะมะแมลงต่างๆนะครับระบาดมากเลยทีเดียวนะครับต้องอดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับาบางสวนก็จะใช้สารเคมีเยอะนะครับก็จะทำให้ต้นทุนนั้นสูงขึ้นนะครับก็ ดูแลกันดีๆนะครับผมนะครับครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับพบก,กันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ